วันนี้นะคะทางเรา NZChat นะคะ ได้เก็บภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตความสุขบนผืนทรายตอนลงเลที่รักนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมกัน แล้ววันนี้ขอบอกว่าแอปพลิเคชัน NZChat ของเรานะคะ เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเลยทีเดียวจ้ะและงานก็ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ ที่ตลาดลงเลตำบล สามร้อย ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ดรดำริที่เป็นประธานตลาดลงเลนะคะ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ และรวมไปถึงร้อยตำรวจตรีทิติ เนสว่างเป็นนายกอบตตำบล สามร้อย ยอดด้วยค่ะ คุณสุเมธเจริญสุข ประธานชมรม ซี เอส อาร์ เพื่อการท่องเที่ยวตำบล สามร้อย ยอด ซึ่งขอขอบคุณทั้ง สาม ท่านมากๆเลยนะคะ ที่ได้จัดงานดีๆแบบนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างบอสโจ และบอสบุ๊กของเรานะคะ ที่ในวันนี้นะคะก็ได้มาทำให้ทุกคนนะคะได้ทราบถึงแอปพลิเคชัน NZChat ของเราได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีผู้คนนะคะได้โหลดใช้งานในวันนั้นเยอะมากๆเลยค่ะ และเราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกๆท่านนะคะที่เป็นหุ้นส่วนของแอปพลิเคชัน NZChat ได้ดูด้วยนะคะ
บางทีก็เศร้าบางทีก็เหงา
สิงโตนำโชคจบไปแล้วนะคะ ต่อด้วยคุณวีค่ะ
ข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ ข้ามเวลาเพื่อมารักกัน ข้ามคืนวันที่มีแต่ความหนาวมาเพื่อเธอ ขอบคุณที่รอฉันอยู่ จะนานแค่ไหนก็เจอ ขอบคุณในสิ่งที่เธอมอบให้กัน ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ ข้ามเวลาเพื่อมารักกัน ข้ามคืนวันที่แสนจะเหน็บหนาวหัวใจ ขอบคุณที่รอฉันอยู่ เฝ้าดูแลกันไม่อาย ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เข้าใจ ยังไม่จบยังไม่จบ ว่าว่า ว่าความรักแท้นั้นมีจริง
ข้ามเวลาน้องวีจบไปแล้วนะคะ ต่อด้วยพี่แหลมของเราเลยค่ะ
ทำรอตรงนี้ จะใช้ชีวิตคนเดียวที่มี จะไม่มีวันเปลี่ยนใจ จะขอรอเธอกลับมา จะทำให้ฉันฝันไปนาน จะยังยืนยันขอเราต่อไป ก็น่าจะรัก ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อพ้นจากกันไป
และนี่ก็เป็นความยิ่งใหญ่อลังการนะคะของการจัดงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ เป็นความสุขนะคะ แล้วก็เป็นความทรงจำที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชัน NZChat ของเรานะคะ จะเดินทางไปพบกับผู้คนที่จังหวัดไหน และที่สถานที่ใดนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันในครั้งต่อๆไป ขอบคุณที่ก้าวเดินไปพร้อมๆกันกับเรา NZChat